ต้นทุนขาย เนี่ยนะด้วยยอดตามโจทย์ข้อนี้ก็คือราคาต้นทุนเนี่ยนะฮะก็คือ 35,500
30,500
นะ แปลว่าสินค้าเราปรับลดแล้วแปลว่าถูกแล้วใช่ไหมถูกแล้วพอบอกให้ปรับเสร็จก็ถูกแล้วนี่ปรับด้วยบัญชีนี้แล้ว แต่พอเลยวันที่25มาพอมาถึงวันนี้
ตัดอีกที
27เขามาตัดอีกทีนึงเนี่ยเขามาตัดซ้ำ
ตัดเบิ้ลแล้ว
ตัดซ้ำ ก็มาตัดอีกทีนึงนะพอมาถึงวันที่27ตามที่เขาว่าเนี่ย เขามาตัดเหมือนกันเลยลงเนี้ยเหมือนกัน
ลงเหมือนเดิม
ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ควรจะต้องตัดแล้วไงฮะ
ทำให้สินค้ามันทำไมคะ ต่ำไป
ต่ำไป ดังนั้นเราก็ตอบเลยว่าสินค้าตอนสิ้นปี ต่ำไป
ต่ำไป
ด้วยยอด 30500
ที่ในบัญชี27แต่ของไปแล้วก็ลงสองรอบ
บันทึกขายมันมีผลกระทบไหมฮะกระทบทำให้ยอดขายสูงหรือต่ำ หรือ ไม่กระทบอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีการวิเคราะห์
วันที่บันทึกขายมันต้องเป็นวันที่บันทึกต้นทุนใช่ไหม
อะไรนะคะ
วันที่บันทึกขายมันต้องเป็นวันที่บันทึกต้นทุนไม่ใช่เหรอตาม perpetual
ถ้า perpetual ใช่
อันนี้ก็คือ บันทึกวันที่27
บันทึกตัดเขามาตัดของเขาเองวันที่27เนี่ย
คือบันทึกทั้งขายและบันทึกตัดสินค้าวันที่27
เขาบันทึกขายของเขาใน27
ค่ะ
แต่เขามาตัดก็27วันเดียวกัน
อ่ะแล้วตัดเดบิตต้นทุนเครดิตสินค้าตอนวันที่เท่าไหร่27ต้อง27เหมือนกัน
ไม่ค่ะ ต้องดูก่อนว่าเป็น periodic หรือ perpetual
คือช่วง
ถ้าเกิดเป็นการตัดสต็อกอย่างเงี้ยเขาก็ตัดแค่สินค้าเฉยๆเขาไม่มีการบันทึกบัญชีถ้าใช้แบบ periodic แต่ถ้าเกิดเป็นแบบ perpetual เขาก็จะลงเดบิตสินเดบิตต้นทุนขายเครดิตสินค้า
ข้อนี้อาจารย์เอาเป็น perpetual
เออช่วย
ตอนนี้เป็นอะไร
ต้นทุน
น่าจะเป็นต้นทุนนะเพราะเราลงนี่ บอกให้ปรับ
เพราะฉะนั้น
ไม่ทุกครั้งที่ตรวจรับมันต้องตัดอย่างนี้อยู่แล้ว ถ้าเกิดมันไม่ตรง
ก็คือปรับเข้าตัวต้นทุน
ใช่ใช่ไม่ว่าจะเป็น
คือตอนปิดบัญชีเราก็ปรับเข้าต้นทุนอยู่แล้วถูกไหมฮะ
ไม่ว่าจะเป็นแบบวิธีไหนมันก็ต้องปรับอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่ แบบ periodic ก็ต้องปรับอย่างนี้ตอนปิดบัญชี
ปิดบัญชี
ถูกไหมฮะแบบ perpetual ก็บันทึกอย่างนี้ตอนสินค้าเนี่ย
ที่มันมีความแตกต่างกัน
เอากลับคืนมา
แต่ว่าข้อนี้ตรงนี้คือเขาไม่ได้ตัดสต็อกใช่ไหมคะ
เขามาตัดนี่ไงฮะ27เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
27ตัดสินค้าออก
ไม่อ่ะคืออย่างนี้ค่ะคุณทรายก็คือ วันที่25เขาเข้าตรวจใช่ไหมคะ จริงๆของเนี่ยมันไม่อยู่ตั้งแต่วันที่23ละ พอ25เข้าตรวจปุ๊บของไม่อยู่เขาก็เลยบอกว่าถ้าของมันไม่อยู่คุณต้องปรับปรุงเลยนะวันที่25เขาก็เลยปรับไปแล้วต้นทุนขายเครดิตสินค้าของไม่อยู่ก็ปรับไปเข้าต้นทุนเลย
อ๋อเอาของมีอยู่จริงนะวันที่25
วัน 27 ทำอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่นะมันมีอยู่จริงวันที่25เขาปรับให้ตรงวันที่25ละพอหลังวันที่25พนักงานบัญชียังมาตัดอีก
อืม
ตัวเดิมตัดซ้ำมันก็เลยต่ำไป
คือไอ้สองช่องสามช่องนี้นะฮะจะต้องบอกว่ามันต่ำหรือสูงหรือไม่กระทบ
ประเด็นคือนักบัญชีคือเขาเข้าไปตรวจเอง
อะไรนะคะ
ประเด็นคือตรงวันที่เขาไปตรวจ
วันที่เขาไปตรวจใช่ใช่ใช่ต้องมองที่วันที่เขาไปตรวจ
ประเด็นคือตรงนี้แหละ
บันทึกขายปีนี้ถูกไหมฮะขายปีนี้ ถูกบันทึกขายนี่อันนี้ถูกแปลว่าไม่กระทบ
ไม่กระทบขาย
ค่ะ
ไม่กระทบ
การบันทึกซ้ำ
ไม่กระทบ
ยากเห็นไหมข้อนี้
นี่ยังตีโจทย์ไม่ออกยังไม่เคลียร์โจทย์เลยนะอาจารย์
ไม่ประเด็นคือวันที่เขาไปตรวจอะ
เออใช่
ของอาจารย์เนี่ย30,500
คือพลิกตรงนี้แค่นั้นแหละ
ที่งบที่ให้มา
อืม
มันปรับปรุงไม่มันปรับปรุงแล้ววันที่ตรวจ
แล้วเขาไปตรวจวันที่ 25
25
ไปรอบหนึ่งแล้ว
23 แล้วก็บอกว่าได้
ไม่ก็คือมันแค่วันเข้าไปวันที่ตรวจ 25ไง
ใช่ครับ
คงเหลือเรียบร้อยหมดแล้ว
แล้วออกคำสั่งวันที่ 27
อืม
เพราะฉะนั้น25 ที่เขาไปตรวจนับเขาได้หมดแล้ว
แล้วก็บันทึกบัญชีวันที่ 27
ของที่ตรงไม่ตรงปรับปรุงให้ตรงกับของจริง
ใช่
เพราะว่าก็บันทึกตามจริง
พอปรับปรุงเสร็จปุ๊บเป็นตารางอย่างนี้เป็นตารางที่มีความหมายว่า
จริงวันที่ 25 ก็ต้องปรับเลย
ใช่
เราจะต้องพิจารณา
ครบ
แล้วนักบัญชีก็ได้
ยังไง
ตัวนี้
ไปปรับ
วันที่
ก็คือรายการเคลื่อนไหวช่วงวันที่26ถึง 31
คือนี้ สินค้าจริงมันมีน้อย
26 31 31รายการตรง
เราก็เลยปรับ
ใบที่ออกกำกับสินค้า
ใช่ใช่ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
สินค้าวันที่ลงบัญชี
อืม
เพราะฉะนั้น เท่ากับว่าพวกเนี้ยถ้าเราดู
มันจะไม่มีปัญหาเลยถ้าไปวันที่ 27
อะไรฮะ
มันจะไม่มีปัญหาเลย
อันนี้ถึงวันที่ 25นะ
ถ้าเขาไปตรวจวันที่27
25
ประมาณ 25
อ๋ออันนี้ส่ง23แสดงว่าเขาทำไปปรับในยอดนี้เสร็จแล้วหลังจากนี้เขามาลงอีก27 เขามาลงอีก
25 ใช่ ใช่ ลองอีก ใช่
ประเด็นนั้นต้องเคลียร์โจทย์ตรงนี้
ตีโจทย์ตรงนี้ให้ออกคือตรงนี้มันเป็นรายการเคลื่อนไหวใน stock card เขาอะค่ะ เราเอาเหมือนให้เรานึกภาพความจริงเราเอา stock card เขามาดู สินค้าตัวนี้มันมีเคลื่อนไหวแต่ดันส่งสินค้าไปแต่ช่วงนี้
อันนี้ก็ปรับแล้วนี่ยังนี่ยัง
นั่นแหละค่ะต้องวิเคราะห์อย่างนั้น
นี่ยัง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 
ส่ง
ไม่เอาค่ะ
คราวนี้ตัวกระทบกำไรทำอย่างนี้นะฮะเอาสองตัวนี้มา mix กันออกกำไร นะถ้าเกิดดูอย่างนี้แล้วไอ้นี่ต่ำไปที่ไม่กระทบก็แปลว่าตรงนี้จะต้องต่ำไป
ต่ำไป
หรือเราอาจจะใช้หลักที่ว่าสินค้าไปต่ำต้นทุนสูงกำไรต่ำก็ได้เหมือนกัน
กับรายการใช่ โอเค
คือมันมี step นะ สินค้าปลาย ต่ำ ต้นทุนจะสูง แล้วกำไรจะต่ำ มันก็จะเป็นอย่างนี้ คือจำไว้ก็ได้ฮะสินค้าปลายต่ำกำไรก็ต่ำจะเหมือนกันเหมือนกัน อันนี้หมดแล้วหนึ่งรายการ อีกหนึ่งรายการเผื่อซ้ำอีกทีนะฮะ
B01 เอา B01 แหละอาจารย์
B 01
B0
เหมือนก็เหมือนเหมือนกัน
ใช่
จะเหมือนกันเลย B01 เหมือนกันเลยอย่างนั้นผมข้ามเพราะมันเหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกัน
C70
เอา C70 ดี
C70
C70 อ่า
กว่า C70 C70 นี่จะไม่ค่อยเหมือนละ
ใช่
หลังมันตรวจหมดเลย
เพราะไอ้ C70 จะไม่เจอกระบวนการตรงนี้ที่บอกให้ปรับ
อือฮึ
ใช่จ้ะ
C70 โอเค
ที่พูดมาทั้งหมดที่ผมลงนี้ยังไม่ลงปรับปรุงในกระดาษอีกแผ่นหนึ่งนะฮะเมื่อกี้ที่เขียนทดดูเฉยๆ
C70 มีกระทบบางรายการ
C70 นี่
กระทบรายการบัญชีแต่ไม่บันทึก
วันที่ คือ29เดือน12ปี X
เฮ้ย30ค่ะ
30
30เดือน12ปี X
X 2
X2
X2 อ่ะ
วันที่3มกรา
3เดือน1 ปี
ส่งสินค้า 3
X 3
ส่ง
X 3
ส่งสินค้า
ตัดนะ
30 12 X 2
คราวนี้ก็มาวิเคราะห์ต่อ ขายปี X2 บันทึกหรือไม่บันทึก
บันทึก
ก็บันทึกนะครับเพราะดูช่องนี้อย่างเดียวว่าบันทึกแล้ว
บันทึก
บันทึก
บันทึก ส่วนบันทึกถูกหรือบันทึกผิดค่อยใส่เครื่องหมาย
ใช่
บันทึกเท่าไหร่ 20,000 25,500
สาม 2 5 5 0
สินค้าณวันที่25นับรวมไหม นับรวมเป็นสินค้าคงเหลือวันที่25ยัง
รวม รวมครับ
นับ
เดี๋ยวก่อนผมนึกไม่ออก
ไม่ 25นับไหมไม่
นับแล้ว
ก่อน
เดี๋ยวมันไปส่งเมื่อไหร่เนี่ยมันส่งวันที่ 3
ส่งวันที่ 3 นับอยู่นับอยู่
มันส่ง 3 มกรา
นับ
นับ
มันอยู่ในรายการนับใช่
ก็เลยต้องอยู่ใน 25
เพราะของมันจะหายไปวันที่3
ใช่
อย่างนั้นนี้นับนะฮะ
นับแล้ว
นับ
นับ
นับ เพราะณวันนี้จะมีมันอยู่แล้ว
ใช่
สินค้ามีการบันทึกไหมในช่วง26ถึง31
นี่ดูช่องนี้ค่ะ
26 ถึง 31มีอยู่
บันทึก
อยู่ในช่วง 30ถึง 31บันทึก
26ถึง 31
เท่าไหร่
20,000
20,000ถ้วน
25500
20,000เฉยๆ 20,000
อ่ะทำไมอ่ะ
ต้นทุน
โจทย์
ต้นทุน
ต้นทุนค่ะ
ต้นทุน
ณสิ้นปีปลายงวดต่ำหรือสูงไป ก็ต้องไปดูว่า ไปส่งเมื่อไหร่ตัดเมื่อไหร่
นี่ค่ะ
สูงไป
ส่ง
ส่งวันที่ 3
ส่ง
ส่งวันที่ 3
ส่งวันที่
3
มก
3
X 1
รา
ส่งวันที่ 3
X 3
แต่บันทึกขายวันที่30แปลว่าต้องต่ำไปละ
ปีหน้า
ยังไงนะคิดไม่ทันเลย
ถูกแล้ว
คือตัดสต็อกไปตั้งแต่วันที่ 30
ตัดสต็อก30
คือ
GL ตัดแล้วอาจารย์
บันทึกบัญชีตัดสต็อกวันที่30เห็นไหมคะ
ใช่
ถูก
แต่จริง
ตัดสต็อก 30อ่ะ
ของยังไม่ไป
ๆของมันยังอยู่
แต่ของยังอยู่
ของยังอยู่แปลว่าบันทึกบัญชีผิด
ของยังไปขายปีหน้า
ใช่เขาก็บันทึกบัญชีโดยเครดิตเดบิตต้นทุนขายเครดิตสินค้าออกละซึ่งมันผิด มันต้องต่ำไปละสินค้ามันต้องต่ำไป ตัวนี้ก็ต้องต่ำไป20,000
สินค้าต่ำ
สินค้าใช่
กำไรต่ำ
ต่ำไป
20,000
ต่ำไปเพราะว่าอะไร
สินค้าต่ำไป
เพราะควรจะต้องตัดปีหน้าแต่ไปตัดปีนี้
20,000
ค่ะค่ะใช่
ใช่
ก็เลยต่ำไป 20,000
20,000
กระทบขายไหมขายก็ต้องไปดูช่องนี้
กระทบ นี่ ไม่ควรบันทึกขายแต่บันทึกขายไปแล้วแปลว่าขายนี้ต้องสูง
ขายสูงไป
ขาย
สูง
ไป
สูงไป
ไป
ขายสูงไป
ปรับปรุงสองรายการ
สูงไป
สูงไปเท่าไหร่ 25,500
สูงไป 25,500
กำไร
ส่วนช่องนี้นะผมเอาสองช่องนี้มา
หักกบลบกันเลย
ลบกัน
หักลบกันเลย
กำไรก็สูงไป
5,500
อันนี้ก็ต้องตอบสูงไปละ
สูงไป
5,500
5,500
อันนี้ยังงงดี
ไม่หรอกเขาส่งมอบวันที่3ไงมันก็เป็นยอดขายปีหน้า
เออ
แต่ทางบัญชีถือว่าเป็นการขายแล้วไม่ใช่เหรอ ออกใบกำกับ
อะไรนะคะ
อ๋อใบกำกับสินค้าไม่ใช่ใบกำกับภาษี
ใช่เพราะของมันยังอยู่เขาไปส่งวันที่3
ถ้าออกใบกำกับนี่คือขายทันทีเลย
ขาย
ค่ะค่ะ
คือแต่ว่าเขาก็ต้องดูเงื่อนไขส่งมอบไง
คือการบันทึกบัญชีนะคะออกแบบกำกับคือการบันทึกบัญชีว่าเขาขายแล้ว
เออแต่ว่า
สต็อกก็ต้องตัดออก
อะไรนะคะ
สต็อกก็ต้องตัดออก
ทางบัญชีตัดไง GL ตัดไปแล้ว
ค่ะ
แต่ส่งสินค้ายังไม่ส่ง ไปส่งวันที่3เดือนหนึ่งก็ต้องปรับปรุงเพราะเขายึดว่าส่งมอบไง
เอา G12 อีกอันหนึ่งก็ได้ค่ะอาจารย์
เขายึดว่าส่งมอบ
G12 เดี๋ยวจะเลือกบางรายการพวกนี้ต้องเอามา
คือทางบัญชีหรือทางอะไรก็ตามไม่ได้ส่งมอบ
ปรับปรุง
ปรับปรุงใช่ไหมฮะบาง
ถือว่าเป็นการขาย
G12 เหรอ
ส่งมอบ
G12
อืม
G12 G12 มี
G12 นะคะ G12 วันที่4มกรา
วันที่อะไรบ้าง 4/1
415 X 3
แต่ทางแบงก์ทางอะไรส่งนะ
แล้วก็ 30 12 X 2
ของเมื่อไหร่ต้องจ่าย
30 12 X 2 มันจะไม่เหมือนกันละ
เดบิต มันต้อง reconcile กัน
บันทึกขาย PX2 ไหม
ไม่
บันทึกขาย PX 2ไหมคะ
ไม่
ไม
ไม่
่
ไม่บันทึก
ไม่มี
ไม่บันทึก
นับ
ใช่ป่ะ
นะ
ค่ะไม่บันทึก
ไม่บันทึก
ไม่บันทึกว่าขาย
ค่ะ
แล้วก็นับ
นับรวมเป็นสินค้าณวันที่25ไหมนับ
นะ
นับ
รู้ได้ไง
ก็มันส่ง 30 อ่ะ
ก็ไม่ขาย
อ๋อโอเคนับ
ส่ง 30
ไปนับ 30
นับ
อันนี้ตัวเลขอะไร 613
613
อ่ะต่อไปไอช่องนี้ก็ดูจากนี่เลยใช่ไหมฮะ
ที่สินค้าคงเหลือวันที่26 31ไหม
อยู่บันทึก
บันทึก 51,500